สวีดัสสวัสดีครับน้องๆคุณผู้ชมทุกคนวันนี้ผมแม็กไพบึงวันนี้ผมจะมาจัดทรงลงโลกันนะครับเนื่องจากผมไม่สบายนะครับคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ผมจะมาจัดทรงลงโลกันนะครับน้องๆมาดูกันเลยนะครับน้องๆ ครับน้องๆผมมาลงโลใหม่นะครับ ครับเราก็กำลังจะสาน เราสานเสร็จแล้วนะครับเรากำลังจะขึ้นนะครับล้อหน้า ประสานหลบปั๊มนะครับ
ไม่ได้มือไหม
หลบปั๊มครับหลบปั๊มหน้า EP ต่อไปเราจะจัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ครับน้องๆเราก็จะใส่จานแต่งด้วยนะครับนี่มีคนแถวนี้อยากได้ครับ
ไม่
จานแต่ง ครับน้องๆแล้วก็ โหลดหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่บังโคลนใหม่นะ เป็นเคฟล่าครับ ลงล้อเรียบร้อยครับ ล้อหลังไม่มีปัญหา มีปัญหาที่ล้อหน้าครับ เพราะว่าหมุดมันชนกับผ้าเบรกนะครับ
จะหล่อก็ลำบาก
ล้อลำบากครับรุ่นนี้ ขาตั้งก็ตั้งไม่ได้ ดู ครับตามที่ผมได้ไปจัดส่งมานะครับ เราต้อง เจียผ้าเบรกออกครับกับเจียน็อต ตัวนี้นะครับ นั้นตำครับแม่งตำครับเมื่อวานน้องๆแม่งชนครับชน โหดหน้าครับ ไม่รู้ว่าโหลดกี่นิ้วนะครับน้องๆผมไปธุระครับให้ช่างทำให้ครับ ผมปรากฏว่ายังตั้งขาตั้งเดิมไม่ได้นะ วันนี้เราจะไปหาขาตั้งกันในเมืองนะครับ ตั้งได้แต่ขาตั้งคู่นะครับเมื่อจัดทรงแล้ว ขนาดโช้ค320 มิลแม่งยังเตี้ยครับน้องๆ เราจะไปหาใส่ครับเราก็ได้ไปจัดขาตั้งโหลดมาแล้วนะครับ ตั้งโหลดมานะครับ ครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ปาดนะครับ ครับ เนาะ ต่อไปเราจะมาใส่อะไรกันนะครับน้องๆ โปรดติดตามดู EP หน้านะ สำหรับวันนี้ผมแม็กไพบึงก็ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดี